คลิปนี้สร้างมาเพื่อความสนุกสนาน ไม่แนะนำให้ดราม่านะครับ เสียงแต่ละผมจะได้มาเนี่ย ผมต้องลำบากขนาดไหนคุณรู้ไหม
ก็กว่าจะเป็นราชาโจรสลัดได้ก็นานอยู่
อืม อืมผมต้องบินไปกลับไปกลับเป็นร้อยรอบเลยนะ
ใช่ครับไปหาวันพีซใช่ไหมวันพีซที่เยอรมัน
ใช่ ใช่
ขนาดหมายังมียศเลยอะ
อือหือ
ไม่ครับหมายถึงแมวหมายถึงแมวครับแมว
เอาแต่แมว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 
<laughs> ครับครับครับ
นี่ยิ่งคุยยิ่งพากูไปตาย
จริงๆอู่ช่างนี่ศูนย์รวมนะครับเนี่ย
ผมคิดว่าสาวเยอรมันนี่สุดยอดเลยนะ
จริงเหรอผมเพิ่งรู้เองเนี่ย
นี่ผม
ศูนย์รวม
สำหรับประสบการณ์มันไปหาไปเยอรมันเนี่ยผมรู้สึกว่าสาวเยอรมันนี่ใช้ได้นะ
ใช้ได้ยังไงครับ
แบบตึงเลยแบบ คมเปี้ยเด้ง อะรวมๆแล้วแบบ เธอมีรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
แล้วถ้าอยากตีที่นี่ทำไงครับเนี่ย
เดินไปเลยเนี่ย นะ
แต่ไม่มีตังค์ก็ดีปัญหาเนี่ยติดตรงเดียว
อืม นั่นน่ะสิ
ปกติคุณโอนี่อยู่เมืองไทยนี่ต้องเช่าโรงแรมไหมครับหรือว่าปิดพื้นที่ไปเลย
ไม่เช่าครับเดินเข้าเลยแบบ
อ๋อ ผมไม่เช่าผมไม่เช่าเดินเข้าเลยครับ
เดินเข้าเลย
แต่
แล้วใส่แมสไหมครับปกติออกงานใส่แมสไหมครับ
ไม่
ไม่ไม่ค่อยชอบใส่ครับ
เขาไม่ใส่
พอดีหันใจไม่ค่อยออกครับ เดี๋ยวเป็นสิวหน้าเป็นสิวได้ครับ ไม่อยากใส่
อ๋อแพ้แมสแล้วครับ
แพ้แมสแพ้แมสของ
อ่าพี่เสือก็ต้องสังเกตครับโพไซดอนที่ว่าจะเจ๊งแล้วตอนนี้ก็กลับมาเจริญรุ่งเรืองก็เพราะพี่โอเนี่ยแหละครับ
มันถูกของมันถูก ใช่ครับผมก็เป็นเพราะผมนี่
อ๋อ
ใช่
แหละ
พี่โอพาฉีดวัคซีนหมดเลยนะครับช่วงนี้
ใช่ช่วงนี้ใช่ผมคิดถึงคนในประเทศนะครับกลัวเขาแบบ
ใช่ครับ
จะไม่ได้ยารักษาครับ
พี่เขาใช้เข็มส่วนตัวเลยนะรู้เปล่าเข็มเดียวอะเข็มเดียวใช้ทั้งโพไซดอน
ใช่ อือหือ
โอเควันนี้ฉีดไหวป่ะครับตอนนี้
น่าจะได้อยู่ครับนี่กำลังปึ๋งเลยแหละ
น่าจะหักแล้วนะผมว่าใช้เยอะเกิน
หลังๆพี่โอตาลอยๆนะครับ
อืม อืมพอดีแวะข้างทางเยอะช่วงนี้
น่าจะแบบเขาเรียกอะไรนะนอนดึกบ่อยแบบนอนเช้า
อืมนอนดึกหน่อยนอนเช้า บางทีก็ไม่นอนเลยบางที
อ๋อ คุณเสื้อดำนี่ สายป่ะครับเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เหมือนมาเก็บข้อมูล
เขาเป็นสายลับครับ อยู่ประเทศนู้น
โอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษเฮ้ย
อ้อ คือ
มันลั่นเองโทษโทษโทษ
คือแบบคนเนี้ยเขาเป็นสายลับเขาชื่อฮานะแบบ ไปอยู่หลายประเทศแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยไม่ได้กดอะไรเลยนะโทษทำ
อุ๊ยอุ๊ย
<laughs> เกิดอะไรขึ้น
แว่นผมหลุดเลย
โทษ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 
ตอนเนี้ย
กูจี้ซะด้วย
เราโดนเขาทำร้ายร่างกาย เสีย เสียต้องแจ้งความช่วยพวกผม พวกผมเลือดลดเป็นน้ำเลย
ไม่คือคุยอะไรกันไม่ค่อยชอบไง
เอ้าเสียไม่ค่อยเอ้ยพี่เสียไม่ค่อยชอบที่พวกเราคุยกันนะแบบ
เสียโอ้โห เรามารวมกันนี่เราตอนพูดมันจบแล้วจังหวะเนี้ย
เรา ใช่ใช่เรามาขนาดนี้เรามัดหนังยางรวมกันไปตีหม้อดีกว่า
มีใครเขารับไหมคนคนละหมื่น
ตรงนั้นว่ายน้ำแล้วจะหลุดคดีไหมครับมันว่ายไปตรงไหนได้บ้าง
ไม่น่าจะหลุดนะ
ก็ว่ายออกแกนไลน์ไปเลยครับไปหาวันพีซเลยนู่นเลย
คิดยังไงกับ
เอ้ย
ถ้าคลิปนี้โดนออกเผยแพร่ออกไปจะเป็นยังไงกับเราเนี่ย
มันเป็นอะไรวะ
ฮะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ้าวเสีย
มีใครโกโปรป่ะครับ
คือไม่มีใครกูโปรครับไม่มีแน่นอน เพราะตอนนี้ อ่าแบบ มันคาไลท์เลย
ดีแล้วไม่ต้องมีใครโกโปรมีผมคนเดียวพอแล้ว
เฮ้ย
เชี่ย
อ้าวชิบหายแล้วเรียบร้อย
เอายิบห้า
ก็ตามนั้นนะครับ
ตามนั้นนะตามนั้นนะ
ก็ ละครสี่คนนะ ร่วมด้วยช่วยกัน
เดี๋ยวเราเช็คกัน ไอ้ตัวกลัว
ก็ ก่อนนะช่วยๆกันหน่อย ก็ ต้องหา อะอะไรนะหรือดำน้ำอ๋อ
ขอโทษก็แล้วกันขอโทษก็แล้วกัน
สามลำสามลำ
โอ้โหสามลำไม่พอหรอกเอามาสัก10เลย
ก็ตามนั้นเลยครับก็ ติดไปด้วยกัน
อย่าเบาสิอย่าเบาดิ จะแผ่วปลายไม่ได้นะ
นี่นี่ นี่เล่นกันวันสุดท้ายใช่ไหมครับ
ก็น่า จะอย่างนั้นนะครับน่าจะไปด้วยกันสี่คนเลย แบบตอนแรกก็จะไปกันสามคนเลยครับแต่ก็มีแบบบุคคลร่วมทาง
ผม
ก็เลยแบบ
นั่งชิลดื่มเบียร์อยู่ของผมดีๆมาพาผมไปด้วยเฉย
ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะรับผิดชอบร่วมกัน
เออ
ก็เหมือนกับตามหลักเนี่ยครับทุกการกระทำมีผลที่ตาม
เลลี่ป่ะครับ
แรลลี่มันสนามแบบการแข่งรถป่ะครับ
ไม่ใช่ที่เขาเป็นเพื่อนกับราชาโจรสลัดนะครับ
แรลลี่ อ๋อนั่นมันเรลลี่
เออนั่นแหละเลลี่
อืม ใช่ ใช่ครับจับเลยอะ
เอาละครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเป็นไงบ้างครับคลิปวิดีโอนี้สนุกกันไหมครับ รับชมรับฟังเพื่อความสนุกสนานนะครับอย่าไปคิดอย่างอื่นนะครับขำๆไป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกัน part หน้านะครับ